Lenovo เปิดตัว Yoga A12 แท็บเล็ต Android หน้าจอ 12.2 นิ้ว ความละเอียด HD พร้อม Halo Keyboard ราคาหมื่นนิดๆ Lenovo เปิดตัว Yoga A12 แท็บเล็ต Android 2-in-1 ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานระหว่างวัน ในราคาที่ประหยัดงบประมาณ ตัวเครื่องทำมาจากแมกนีเซียมผสมอลูมิเนียม มีจอแสดงผลกว้าง 12.2 นิ้ว ความละเอียด HD พร้อมเทคโนโลยีลดแสงสะท้อน Lenovo Yoga A12 มีความหนาเพียง 5.4 มิลลิเมตรและหนัก 1 กิโลกรัม เหมาะสำหรับการพกพา มาพร้อม Halo Keyboard แป้นพิมพ์ระบบสัมผัสเสมือนจริง บานพับสามารถพับได้ 360 องศา เพื่อการใช้งานในโหมดต่างๆ ถึง 4 โหมด Lenovo Yoga A12 ขับเคลื่อนด้วย CPU Intel Atom X5 RAM 2 GB พื้นที่เก็บข้อมูลภายใน 32 GB ลำโพงคู่ เทคโนโลยี Dolby Atmos แบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่อง 13 ชั่วโมง เริ่มวางจำหน่ายผ่านเว็บไซต์ lenovo.com ราคาเปิดตัว 299 เหรียญ หรือประมาณ 1475 บาท มีตัวเครื่องให้เลือก 2 สี คือ สีเทาดำและสีชมพู